สิ่งที่ศิลปินดาราเนี่ยจะต้องเจอแน่นอนค่ะผิวพรรณเขาดีใช่ไหมคะอาบน้ำรวมนั่นเองค่ะอาบน้ำรวมเนี่ยที่ต้องบอกว่าน้ำในเรือนจำเนี่ยมันเป็นน้ำที่ไม่ใช่น้ำประปานะคะเป็นน้ำที่ถูกบำบัดมาใช้นะห้องน้ำเนี่ยไม่มีประตูมันจะเป็นปูนแค่นี้หลายคนทราบอยู่แล้วนะคะคุณจะลี่คู่คุณจะเลี้ยวคุณจะอะไรก็ช่างนะก็เห็นอีเห็นงู
ครับก็ฝากขังครบแล้วนะครับทั้ง 18 มงกุฎเอ้ยไม่ใช่ทั้ง 18 บอสนะครับของ The Icon Group นะครับโดยคุณพอลนะครับได้ถูกคุมตัวฝากขังเป็นคนสุดท้ายนะครับหลังจากสอบมาราธอน 2 คืนนะครับแต่ว่า บอสพอลนะครับยังไม่ยอมบอกรหัสบิตคอยน์นะครับซึ่งคาดการณ์ว่าจะมีมูลค่าถึงหลักพันล้านนะครับเพราะว่าก่อนหน้าจะถูกจับเพียง1ชั่วโมงนะครับมีบอสคนหนึ่งนะครับ มีการ ถ่ายโอนนะครับคิดเป็นมูลค่า 8,000 กว่าล้านบาทนะครับท่านผู้ชมครับคดีนี้เป็นคดีใหญ่นะครับคนถูกดำเนินคดีมีทรัพย์สินมากมายนะครับทางประชาชนก็เป็นห่วงว่าจะมีการ ติดสินบนเจ้าหน้าที่พนักงานหรือเปล่านะครับจะมีการช่วยเหลือผู้ต้องหาไหมนะครับครับเรื่องนี้นายกอิงเองก็กำชับผบ.ตร.นะครับหากตรวจสอบว่าพบข้าราชการคนไหนนะครับ รับสินบนนะครับ ช่วยเหลือ ผู้ต้องหานะครับก็ให้ดำเนินการอย่างเด็ดขาดนะครับห้ามละเว้นนะครับให้ตรงไปตรงมานะครับ ส่วน หลายคนนะครับไม่รู้ว่าบอสทั้งหลายนะครับหลังจาก โดนนำตัวฝากขังแล้วจะเจออะไรนะครับจะพบเจออะไรในชีวิตต่อไปนะครับ วันนี้จะพามาฟังคลิปของท่านท่านหนึ่งนะครับนี่บุคคลนี้เป็นคนที่ รู้ลึกรู้จริงรู้ดีนะครับเหมือนมีประสบการณ์ตรงนะครับอันนี้เป็นคลิปจากต๊อกต๊อกนะครับ <laughs> ซึ่งคนนี้ก็ชื่อเจ๊แต๋วนะครับนี่ฟังชื่อก็แซ่บแล้วนะครับมาฟังเจ๊แต๋วบอกครับว่า หลังจากนี้นะครับบอสจะเจออะไรบ้างครับ
ฝากขังแปลว่าก็คือคดียังไม่สิ้นสุดนะคะ1ฝากนับไปนะคะ1ฝากก็คือ12วัน12วันนี่แปลว่า1ฝากก็คือถ้าสมมติว่าถ้าตำรวจทำสำนวนว่าขอฝากขังในเรือนจำไว้ก่อน1ฝากก็คือคุณจะต้องอยู่ในนั้น12วันแต่ถ้าตำรวจทำ7ฝาก10ฝากคุณก็คูณไป12นั่นเองนะคะจนกว่าคดีจะถูกตัดสินนะคะแล้วคดี The Icon Group เนี่ยนะคะไม่ได้ถูกตัดสิน เป็นคดีนะเป็นคดีรวมนะคะถูกตัดสินเป็นกรรมนะคะสมมติว่ามีผู้เสียหาย 100,000 คนก็ ต้องถูกตัดสิน 100,000 คดีนั่นเองนะคะบอกเลยโทษสูงมากๆนะคะสำหรับข้อหาฉ้อโกงประชาชนต่อให้มีเงินนะคะไม่ได้แปลว่าจะอยู่ในเรือนจำแบบสบายนะคะห้อง VIP ก็ไม่มีนะคะต้องนอนรวมนะคะ คนที่เขาเคยนอนเนี่ยคุณหนูคุณนายศิลปินดาราเขานอนฟูกหนาๆมีแอร์แอร์ก็ไม่มีนะคะ นอนพื้นค่ะ มีผ้าเล็กๆ อันหนึ่งให้ปูนอน นั่นเองนะคะ แล้วก็ต้องนอนติดกับคนอื่นเรียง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 กันไปนะคะ แบบนักโทษเลยนะคะ เหมือนกันค่ะ ผู้ต้องหากับนักโทษคืออันเดียวกันนั่นเองค่ะ สิ่งที่ศิลปินดาราเนี่ยจะต้องเจอแน่นอนค่ะ ผิวพรรณเขาดีใช่ไหมคะ อาบน้ำรวมนั่นเองค่ะ อาบน้ำรวมเนี่ยที่ต้องบอกว่าน้ำในเรือนจำเนี่ยมันเป็นน้ำที่ไม่ใช่น้ำประปานะคะ เป็นน้ำที่ถูกบำบัดมาใช้นะ คนที่ผิวแพ้ง่ายเนี่ยนะคะ ส่วนใหญ่เลยนะคะ อาบไปสักวันสองวันแล้วผิวแพ้ง่ายนะคะ ต้องบอกเลยว่า ผิวพรรณเนี่ยตรงเป็นจะเป็นตุ่มตาม ก้นตาม เป็นตุ่มใสๆเขาเรียกว่าตะมอยนะคะ <laughs> เขาเรียกว่าโรคตะมอย ถ้าร่างกายปรับตัวเร็วหรือมีภูมิคุ้มกันก็อาจจะไม่เป็นนะคะ ห้องน้ำเนี่ยไม่มีประตูมันจะเป็นปูนแค่นี้หลายคนทราบอยู่แล้วนะคะ คุณจะลี่คู่ คุณจะเลี้ยวคุณจะอะไรก็ช่างนะ ก็เห็นกีเห็นงูหมดค่ะ ที่สำคัญนะคะ ตอนนี้นะคะ ทั้งบอสทั้งหลายเนี่ยกำลังส่งตัวไปในเรือนจำนะคะ สิ่งแรกที่เขาจะต้องเจอก็คือการ ถอดเสื้อผ้าออกหมด เพื่อให้เจ้าหน้าที่ตรวจค้นว่าเอาสิ่งใดเข้ามาหรือเปล่า ยืนกางแขนอ้าปากนะคะ แล้วก็แหก ให้เขาดูนะคะ ว่ายัดอะไรเข้ามาในทวารหรือเปล่า นั่นแหละค่ะ สิ่งที่ต้องเจอแน่ๆนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็ส่งตัวเข้าแดนแรกรับนะคะ ผู้ชายก็ไปแดนผู้ชาย ผู้หญิงก็ไปอยู่เรือนจำผู้หญิงนั่นเองนะคะ ไม่ได้ขังรวมกันนะคะ แต่สภาพความเป็นอยู่คล้ายๆกันค่ะ มีงานในเรือนจำทำด้วยนะคะ
ครับได้ฟังแล้วนะครับ ไม่ต้องเป็นดาราเบอร์หนึ่งหรือพิธีกรเบอร์ไหนนะครับ ประชาชนทั่วไปอย่างเราๆนี่ฟังแล้วก็ขนลุกขนชันนะครับ ชาตินี้ทั้งชาติ ก็ขออย่าได้พบได้เจอแบบนี้เลยนะครับ